สวัสดีจ้าพี่น้องมาเฮ็ดแกงเขียวหวานกินนำกันจ้า มื้อนี้ก็สิใช้เทิงเนื้อไก่และก็อกไก่ขาไก่จ้า อันนี้ก็เป็นพริกแกง ที่พิมเตรียมไว้จ้ะ ใส่ทั้งพริกแกงเขียวหวานและพริกแกงเผ็ด แล้วก็สิมีกะปินำจ้า ประมาณหนึ่งช้อนชา แล้วก็พิมก็สิใช้พริกเขียวพริกแดงนำไปปั่นกับน้ำเพื่อความสวยงามและบ่เผ็ดจ้ะสูตรนี้ กินได้ทุกคนจ้า ใส่กระชายลงไปนำปั่นตอนพิมปั่นจ้ะ หัวกะทิกระป๋องน้ำ น้ำตาล พริก ใบมะกรูด ที่เห็นอยู่หน้านี้จ้ะ น้ำปลา ตั้งกระทะแล้วก็ใส่หัวกะทิลงไปจ้า ผัดเคี่ยวกับพริกแกงของเราจ้ะ จากนั้นกะปิ พริกแกง ใส่กระชายลงไปปั่นพร้อมกันเลยเด้อจ้ะพี่น้อง ตอนนี้พิมก็ใช้ไฟแรงเลยจ้ะ เพราะว่าเราต้องการให้น้ำเขาร้อน เพื่อเราคนไก่จ้ะ สิบ่ได้คาว ผัดไปเรื่อยเรื่อยจ้ะ ระหว่างนี้พิมก็เติมน้ำล้างครกหรือว่าน้ำล้างถ้วยพริกแกงที่พิมเตรียมไว้จ้ะ ใส่ลงไป แกงไปพักใหญ่หนึ่ง น้ำเริ่มงวดแล้ว เดี๋ยวพิมสิใส่หางกะทิลงไปจ้ะ ถ้าไผชอบน้ำหลายกว่านี้ก็ใส่หางกะทิหลายกว่านี้จ้า ปรุงเอารสชาติที่เราชอบจ้า จากนั้นใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป ปรุงรสนิดหน่อยจ้ะ ปรุงตามใจเรามักจ้า มื้อนี้พิมสิใส่กะหล่ำดอก แล้วก็บักเขือม่วง ใส่ตามที่เรามีได้เลยจ้ะ ไก่เราก็สุกแล้วจ้า น้ำแห้งไปหน่อยหนึ่งพิมก็เติมน้ำลงไปจ้า
ใส่บักเขือลงไปจ้า
พอน้ำเดือดขึ้นพิมก็ใส่บักเขือม่วงที่เราหั่นไว้จ้า แช่น้ำเกลือจ้า แต่บักเขือของพิมมัน อ่า หลายมื้อแล้วมันก็สิเป็นดำดำแหน่ บ่ได้กินจ้าพี่น้อง มันหลายมื้อแล้ว แกงไปให้บักเขือสุกแล้วก็สิใส่พริกหวานสีแดงจ้า แล้วก็สิใส่ใบบักกูดลงไป มื้อนี้ก็คือเก่าจ้า หาโหระพาบ่ได้ก็กินตามสภาพ แซ่บคือเก่าจ้า แกงเขียวหวาน ซิมเบิ่งอีกรอบว่าขาดหยังบ่ เราก็ปรุงตามเรามักเลยจ้า ของพิมอ่อนเค็มนิดหนึ่งใส่น้ำปลาจ้า แซ่บแล้วทีนี้จ้า
ปรุงรสตามเฮาชอบได้เลยจ้า แซ่บขนาดจ้าบ่มีโหระพา
ใส่หัวกะทิลงไปจ้า
ได้แล้วจ้าแซ่บคือเก่า
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม พ้อกันมื้อหน้า สวัสดีจ้า